สวัสดีค่ะ พ้อกับช่องยายมงค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดแกงเห็ดเผาะค่ะ แกงเห็ดเผาะใส่ผักติ้ว ใส่ผักอีตู่หอมหอม ปลาร้านัวนัวค่ะ นี่ค่ะวัตถุดิบ นี่คือเห็ดเผาะที่อัดฟรีซไว้ค่ะพี่น้อง ซื้อมาแต่ตอนเห็ดเผาะเริ่มออกใหม่ใหม่ค่ะ แล้วก็มาอัดฟรีซไว้ ดอกน้อยน้อยอ่อนอ่อนค่ะพี่น้อง ก็สิเพิ่งสิมาแกงค่ะ แกงใส่ผักติ้วแซ่บแซ่บค่ะ แกงแบบบ้านบ้านเราล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ค้างหม้อกระทะไว้แล้วค่ะ ใส่น้ำไว้เรียบร้อยแล้ว ก็สิเริ่มตำพริก ตะไคร้ลงไป เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ พริกลงใส่หม้อก่อนค่ะ อันดับแรก ตะไคร้ลงไปค่ะ พริกลูกโดดจ้า เห็ดลงไปเลยค่ะ เห็ดเผาะอ่อนๆพี่น้อง เก็บมาใหม่ๆมาอัดฟรีซไว้ค่ะ แกงเห็ดอีผอใส่น้ำเอาเจาะค่ะพี่น้อง ปรุงเคียงได้เลยค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านัวๆ เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ผงชูรส น้ำปลาค่ะ ก็สิรอให้เห็ดสุกให้หม้อเดือดค่ะ ตักฟองออกจ้าพี่น้อง ชิมเบิ่งรสค่ะ เติมน้ำปลาอีกเล็กน้อยค่ะ แซ่บนัวล่ะพี่น้อง
ยังอาหาร
เห็ดสุกแล้วค่ะ
ที่หนีชวนไปวัด
ใบผักติ้วลงไปเลยจ้าพี่น้อง อ่า ความส้มของผักติ้วออกก่อนค่ะ ค่อยเอาผักอีตู่ลง ความส้มของผักติ้วออกแล้วพี่น้อง ผักอีตู่ลงไปเลยค่ะ
เอาอีกค่ะ อีกอีกอีกเอา อีกเอาอีกเอาอีก
แล้วล่ะพี่น้อง ฮ้อนๆ กินข้าวแลงนำกันยามค่ำยามแลงเด้อค่ะ แกงเห็ดอีผอ ใส่ผักติ้ว ส้มไปลอยแซ่บๆพี่น้อง หอมผักอีตู่ กินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ คลิปนี้ยายมงก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ